สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะพามาดูหนึ่งในขั้นตอนการทำความสะอาดภายในรถของทางร้านเรานะครับ หนึ่งในขั้นตอนนั้นก็คือการฟอกเบาะนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะพาไปดูหนึ่งในอุปกรณ์นะครับของทางร้านครับ เดี๋ยวไปดูกันครับ ไปนะครับ ครับ ตอนนี้นะครับด้านหลังผมนะครับ น้องๆกำลังฟอกตัวเบาะอยู่นะครับ ซึ่งถอดออกมาจากตัวรถนะครับ ก็หนึ่งในอุปกรณ์ที่ผมอยากให้ลูกค้าทุกๆท่านได้ดูนะครับ ก็คือตัวฟอกเบาะตัวนี้หรือตัวฟอกพรมนะครับ แต่สังเกตนะครับน้องจะนี่ฮะเห็นไหมครับ นี่คือตัวนี้เลยนะครับ เมื่อเราผสมน้ำยาทำความสะอาดเบาะพรมเข้าไปแล้วน้ำยาฟอกนะครับ เราก็จะฉีดน้ำยาต่างๆ ตรงนี้นะครับ ลงไปที่ตัวเบาะแล้วเราก็จะดูดเขากลับออกมา จะเห็นว่าจะมีคราบเห็นไหมครับ เห็นเครื่องตัวนี้ไหมฮะนี่ ตัวนี้นะครับก็จะมี นี่เดี๋ยวผมพาดูใกล้ๆนะครับ
ตัวถังนี้นะครับจะเป็นตัวดูดกลับนะครับ จะสังเกตได้ว่าตัวน้ำเนี่ยฮะจะเป็นสีน้ำตาลนะครับ น้ำนี้จะเป็นน้ำคราบสกปรกที่ดูดออกมาจาก ตัวเบาะนะครับเห็นไหมฮะก็เมื่อการทำผ่านการฟอกผ่านน้ำยาของเราเรียบร้อย น้ำยาใสๆนะครับจะกลายเป็น สีน้ำตาลโดยทันทีนะครับ มันจะทำให้คราบสกปรกหลุดไปทั้งหมดนะครับ โดยส่วนมากคราบที่ต่างๆ ที่ติดตามเบาะหรือตามพรมนะครับ จะเป็นคราบที่มาจากคราบไคลจากเสื้อผ้าหรือจากร่างกายของเรานะครับ เป็นพวกครีมทาผิวก็เช่นกันนะครับ เมื่อมันฝังลงไปที่เบาะผ้าแล้ว จะต้องซัก โดยวิธีการฟอกนะครับ ถึงจะออกทั้งหมดนะครับ
ครับก็ที่ชมไปก็จะเป็นหนึ่งในขั้นตอนของทางร้านเรานะครับ ก็ลูกค้าท่านใดสนใจก็เอาเข้ามาคุยกับเราที่ร้านได้นะครับ กับโปรแกรมฟอกเบาะฟอกพรมนะครับฟื้นฟูภายในภายนอกนะครับ วันนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ